เพนซี่ ใช่ไหม
มาถึงนี่ละ วันนี้เราจะ
ถ้าถึงยังว่าแมนสูงมาก
มาเล่นสติ๊กแมน อ่ะนะคะ
ม่วงมันคือ
ลาบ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 
ใส่ แบบเลฟลิฟ มันคือใส่ไหม
ลาบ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 โอเค หนูท่อ
ไม่มันคือแอปเปิ้ล
หนูท่อฉันจะไปหาแกเดี๋ยวนี้
แอปเปิ้ล
แกจะทำอะไรไม่ทราบเนี่ย
สี ม่วงคือหมออีกา
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
เริ่มก็คือหมออีกา
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งจุกจุกจุก
นะคะ รอลี ถ้าจะ
มาแน่
ทำไมถึงวาดใบไม้อะลีฟี่
มานี่มานี่โอ้
เออตายค่ะ
เดี๋ยวจะร้องไห้ทำไม อะไรล่ะ
เพราะโอ้จะ
ว่าแต่เดียว มันคืออะไร
ถอยเลยเราจะละล่ะ
มันคืออะไรนี่ โฆษณามาขัดจังหวะจนได้
โฆษณาแค่ให้เด็กแล้วก็เรา12 ปีแล้ว
ใช่ เอาล่ะ กลับไปเล่นอีกรอบดีกว่า ไป อ๋
ฮ่าฮี
อกระดาษอยู่นู่น
ฟูฟูกากา เตะให้ยังลมเพน ยอมยัง
พลังแห่งธรรมชาติอู้ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน พลังแห่งธรรมชาติ <laughs> จะเก็บหัวใจไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมีบางอย่าง ใช่
อูโน่
แน่ๆเลย โอ้ไม่
อ๋อ Final Boss โอไฮโอ Final
โอ้ไม่น่ามาใกล้ตรงนี้เลย
หมออีกามันคือหมออีกา
ไปดีกว่า นี่อะไรนะอ๋อโดน
อ๋อมันโดนสีม่วง
ให้ไปเก็บหัวใจตรงนู้นดีกว่า
อันนี้คือ part 9หมออีกา นี่คือ part 9ยังแมน ยังแมนกำลังหาฟิตแล้วก็ฟิตกลายเป็นคนไม่ดีแล้วก็หมออีกากลายเป็น
แล้วผมจะไปตรงนั้นยังไงอ่ะ
น้ำที่อยู่ตรงพื้นหมด
อ๋อรู้แล้ว
ต้องวาดก็ต้องวาดลีฟี่สิ
ไปซะ
วาดลี
นี่แน่ ตายซะ
ถ้าถึงใบไม้ทำให้ถ้าถึงใบไม้
ตายซะ
เขาตายอะ
ตายซะ ลาก่อนไอ้โง่
ลีฟี่อะ
คิดผิดแล้วที่มาเล่นกับฉันสกิป
Oh my gosh อูโน่แอปเปิลตาย
เดี๋ยวผมขอวาดจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน
โอเค
แกตายแน่
ถ้าถึงเขาไม่ไปฆ่าแอปเปิลนะ เขาไม่ไปฆ่าแอปเปิล เฮ้ยเขาก็มาหาเขาก็มาหา โอเค ขอบคุณแอปเปิลบอกขอบคุณ
เอง อ๋อมันต้องเอาไปใส่หน้าหนังสือโอเค
เฮ้ย book
เข้าใจละ เขาปั้นอย่าพูดชื่อนั้นเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ อ้าวสวัสดี
ไม่เป็นไร ไม่ติดลิขสิทธิ์ Oh my gosh ส้ม อูโน่อีกอันหนึ่ง
ฮัลโหล
มันไม่ติดลิขสิทธิ์ เขาพูดเป็นแบบ
โอเคเดี๋ยวเขาไปช่วยพวกนั้นดีกว่า
LEAFY ทุกที
ไม่ต้อง
อันนี้กลายเป็นพัดลมแล้วแฟน
ทำอะไรได้นะอ๋อขยาย
Oh my gosh
อ้าวฉันขอได้ไหมอ่ะอยากได้ อยากได้อันนั้นอ่ะ เดี๋ยวระวังหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเสียหัวใจ
Oh my gosh หมออีกา
เอ๊ะนั่นตัวอะไรอ่ะ
หมออีกาถ้า
ไอ้
เขากลายเป็น
ไม่กลับมาอีกแล้ว มันกลับมาอีกแล้ว
เดี๋ยวแมนสู้เขา
ฉันสู้ไม่ได้เดี๋ยวฉันสู้มัน
ระวังด้วยเอาทำไมถึงไม่ขยับ
นี่ไง อ๋อเขาต้องรอ
โอ้จันโด
เขาต้องรอเขาต้องรอ
จันโด
เขาต้องรอไปที่ ไปที่ที่มีต้นไม้ เขาต้องรอ
เขาจะตาย
เย้ตายแล้วมันตายแล้ว เย้ได้ 2,000 XP
พูดชาลีสเต็ก
อู้อันนั้นน่าสนใจดีไปดีกว่าอู้เกือบแล้ว
เกือบไปเลยอ่ะ
เกือบเหยียบสีม่วงอะสิ
ฮะ
เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ เก็บหน่อยแล้วกัน
หัวใจ
มันคืออะไรเหรอ
หัวใจ
อ๋อเพิ่มหัวใจให้กลายเป็นสีดวง thank you มาก อยากได้บัวรดน้ำที่ไอ้ลุงคนนั้นมีอ่ะ โอ้ได้หัวใจ
Tree ต้นไม้
เอ๊เดินเลาะไปดีกว่า เอ๊นี่อะไรอ่ะ โอ้เจอกระดาษแล้ว ประกอบกัน โอ้นี่อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ เย้ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนี่ มันคืออะไรอ่ะ พอรู้ไหมนี่คืออะไร อ๋อ
Dictionary
กี่โมงแล้วเนี่ยอ๋อ เปิด คืออะไรนี่โอ้ อ้าว
โอ้ชิดปลอม
เดี๋ยวจะเอา pickaxe นะครับ
อ๋อเอาพริกไทยไหม
เขาให้ทำ pickaxe เพราะฉะนั้น
มือมันคือมือ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเราขอวาดมือได้ไหม
เอาโอเค อ่ะ
ลีซี่ ลีซี่
วาดมือยาลบmanเป็นกำปั้นอะ
โอเค
แล้วตั้งชื่อว่า มือ
อ๋อเรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไร อืม
อ๋อเขารู้แล้วว่าจะวาดมือยางลบmanยังไง
รู้แล้วไม่ไม่ไม่เออเอา
แล้วก็วาดสีขาว
เออเดี๋ยวกันไป
วาดสีขาวตรงนิ้วสิ แล้วก็ตั้งชื่อว่า pickaxe
Pickaxe เหรอ
ใช่เป็น pickaxe มันคือ pickaxe
Done โอเค Pickaxe เป็นแบบมันเหมือนกับในคลาสเป็นแบบชึ่งชึ่งชึ่งเหรอ
เอองั้นตั้งชื่อว่ามือดีกว่า
Hand. Hello, my name is มือ สวัสดีเราชื่อว่ามือ
อ๋ออ๋ออันนี้คือตัวละคร
ถ้าตัวละครมีตาล่ะแล้วก็มันกลายเป็นคนไม่ดีอะ
เย้ได้หนึ่งหน้าแล้ว คือผมอาจจะไม่รู้นะว่าอะไรคืออะไร เพราะว่าเพิ่งเคยเล่น
Match fact อ๋อ MB เยอะมากแล้วไม่รู้ว่า
อ่ะสตาร์ท
MB คืออะไร
ลงเลยมือ
<laughs> ถ้ามือกลายเป็นคนไม่ดีล่ะ
เออเดี๋ยวอันนี้คือตัวละครเอกที่เราเล่นอยู่นะ เดี๋ยวเขา โอ้ มาไงเนี่ย เดี๋ยวผมออกจากแอปนี้ดีกว่าอ่ะ เอาเว้ยออกทั้งแอปเลย อือฮึ เอ๊ะอ๋อนี่ไงที่ขุด pickaxe เจอแล้ว วาดเป็นมืออีกรอบดีกว่า
ใช้มือพัง
ใช่
หรือว่าใช้ซิปปอมพัง
มือยาลบmanมันแข็งนะ
ลองใช้ซิปปอมไหม
ไม่
ใช้ซิปปอมบรรวูดได้ไหม ลองใช้ซิปปอม
แอน ใช่ป่ะอ่ะเขียนมือต่อ
Hand เดี๋ยวกัน H ก็คือ and A N D and the and hand จำนะ จำ
โอเค
and hand
โอเค hand pickaxe ขุด ขุดขุด รัวๆ
ใช้เป็นแบบนี้เลย
ไม่เป็นไรหรอกมือยังละมันแข็งจะตาย เอ๊ะว่าแต่อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮัลโหล
เราลองทำให้โลดเราลองบินเลยบินได้ เลยบินได้อะ
อืม อันนี้เอาไป
เธอเคยไปที่ประเทศอีกหนึ่งไหม
ไม่ ในฝันอะ
เดี๋ยวกันนะ
ในฝันอะเคย
เดี๋ยวกันนะเขาใช้มือของยองแมนที่จะขูด
ใช่
เธอขูดให้เขาหรือว่าเขาขูดหรือว่าเขาขูด
เขาใช้มือยาลบmanขูด อ๋อ ก็ต้องหาหินสี่หินมาทำน้ำยา
ที่ให้ที่ค่าซิด
ทำให้ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว
เลข บินได้เราลองบินก่อนนะ
thank you เออ เสร็จหรือยัง ready ละโอ้ตอนนั้นมีบางอย่าง ของอยู่ในหินหรือเปล่า นี่อะไรอ่ะ มา จะไปใส่ เนี่ยแล้วหา pickaxe ก่อนอ้าว ที่จะเอา pickaxe มาขุดอันนี้ให้แก แต่เราให้ pickaxe กับคนนู้นไปแล้วอ๋อ ไอดีให้แกมาขุดแล้วกัน thank you โอ้อะไรเนี่ย thank you นะ ขอบคุณที่เอามาให้ Give me Give me Give me เย้ thank you โอเค ทีนี้ไปหาพวกไอ้คนนู้นก่อน ไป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  มาแล้วขุดคนเดียวไม่สบายใจเหรอ โอ้สี ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับสีเขียว เอ๊ะเนี่ยอะไรเออขุดตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอ๊ะ อะไรเนี่ย วีโอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่อะไร ทำไมถึงมีเมือกตรงนู้น อ๋อ อ๋อไงเจ้าสีน้อย อ๋อ thank you บายบาย <laughs> จบละ ว่าแต่ฉันจะขึ้นไปยังไง นี่อะไรอ่ะ โอ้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  แกโดนแน่ จะไปตรงนู้นยังไง ไม่มีทางให้ไปเลย ไม่ได้ อ่ะได้ อ๋ออดเลย แล้วจะขึ้นไปยังไงล่ะครับทีนี้ อ๋อขึ้นอย่างนี้ได้ด้วย โอเค เอาเป็นว่าคราวนี้จบไปก่อน แล้วกันนะ เดี๋ยวขอหา เดี๋ยวจะจบตอนเจอ เพชร อ๋อนี่ไงเจอละ เดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้าแล้วกันนะ เพราะตอนนี้เดี๋ยว เพราะตอนนี้จะหา วิธีทำอันนี้อยู่ รอกันนะ อ๋อ เดี๋ยวจะจบแล้วแหละ เดี๋ยวขอหาเพชรให้ครบก่อน อ๋อนี่ไง แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะเอา pickaxe ผมคืนมานะ ไม่ได้เดินทั่ว map เลย ทำไมมันไม่เจอ หิน อะไร ก็อีกนิดเดียว เอ๊ะ โอ้วิ่ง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  ไม่ทำอะไรหรอ โอเคดี เดี๋ยวขอหา อันสุดท้ายกันนะ มันอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ อยู่นี่หรือเปล่า อยู่สองก้อนอ่ะ อ้าวเนี่ยเจอละ โอเค เดี๋ยวผมตามให้คนนี้ไปก่อน โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกัน ไอเนี่ยแหละ ไปดูดีกว่า มันเข้าไป แล้วมันก็หายไป เอาเป็นว่าวันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรละ ลม แล้วไอ้เหี้ย โอเค ก็ถือว่าจบก่อนแล้วกันนะครับ จบแล้ว เอาล่ะ ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า โอเค